สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลนะครับออกแถลงการปลดโยฮาฟ กัลแลนออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลโดยให้เหตุผลในแถลงการว่าความไว้วางใจกับรัฐมนตรีกลาโหมรายนี้ถูกทำลายลงไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตนได้พยายามลดความขัดแย้งแต่ว่าความแตกแยกกลับยิ่งขยายวงกว้างมากขึ้นและที่เลวร้ายกว่านั้นคือศัตรูรับรู้และได้รับผลประโยชน์จากการแตกแยกในครั้งนี้เนทันยาฮูกล่าวด้วยว่าการละเมิดความไว้วางใจที่เพิ่มมากขึ้นระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมกับตนกลายเป็นเรื่องสาธารณะจนทำให้ไม่สามารถดำเนินกิจการต่างๆได้ต่อไป รัฐมนตรีส่วนใหญ่ในรัฐบาลต่างรู้สึกว่าไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ในลักษณะนี้ด้วยเหตุผลนี้ตนเองจึงตัดสินใจยุติวาระการดำรงตำแหน่งของรัฐมนตรีกลาโหม เนทันยาฮูประกาศต่อถึงการปรับตำแหน่งรัฐมนตรีบอกว่าตนตัดสินใจแต่งตั้งอิสราเอลแคสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนปัจจุบันไปดำรงตำแหน่งแทนทางด้านโยฮาฟ กัลแลนเพราะอิสราเอลแคสได้พิสูจน์ความสามารถและมีคุณูปการต่อความมั่นคงแห่งชาติมาแล้วทั้งในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีข่าวกรองโดยตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาที่สำคัญคือในฐานะสมาชิกคณะรัฐมนตรีด้านความมั่นคงมาหลายปีอีกด้วย ทั้งนี้เนทันยาฮูยังได้แต่งตั้งกีเดียนซาให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนใหม่แทนทางด้านอิสราเอลแคส อย่างไรก็ตามโยฮาฟ กัลแลนได้โพสต์ข้อความลงแพลตฟอร์ม X ทันทีหลังทราบถึงคำสั่งของเนทันยาฮูโดยโยฮาฟ กัลแลนได้โพสต์ว่าความปลอดภัยของอิสราเอลนั้นจะยังคงเป็นภารกิจในชีวิตของตนตลอดไปทั้งนี้ก่อนที่จะมีคำสั่งปลดจากเนทันยาฮูโยฮาฟ กัลแลนได้ปฏิบัติภารกิจสุดท้ายคืออนุมัติคำแนะนำของกองทัพอิสราเอลในการส่งคำเกณฑ์ทหารเพิ่มเติมอีก เจ็ดพัน ฉบับให้กับผู้ชายของกลุ่มอัลตราออร์โธดอกซึ่งเป็นปัญหาเรื่องการเกณฑ์ทหารของชายกลุ่มอัลตราออร์โธดอกกลายเป็นประเด็นขัดแย้งระหว่างกัลแลนและเนทันยาฮูเพราะเนทันยาฮูได้รับการสนับสนุนมากมายจากคนกลุ่มนี้ทั้งนี้เป็นเวลานานหลายเดือนแล้วที่เนทันยาฮูและโยฮาฟ กัลแลนเกิดความขัดแย้งกันอย่างเปิดเผยจนสะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกที่กว้างขึ้นระหว่างกลุ่มพันธมิตรขวาจัดของอิสราเอลและทางกองทัพที่ต้องการจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับการสู้รบและนำตัวประกันจำนวนมากกลับบ้านและเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโยฮาฟ กัลแลนกล่าวว่าอิสราเอลไม่ควรเข้ามาเกี่ยวข้องในการปกครองฉนวนกาซาเมื่อการสู้รบจบสิ้นลงซึ่งเนทันยาฮูตอบว่าไม่ยอมนอกจากนี้โยฮาฟ กัลแลนก็เคยวิจารณ์ว่าสงครามขาดทิศทางที่ชัดเจนแต่เนทันยาฮูนั้นยังยืนยันว่าการสู้รบไม่สามารถยุติลงได้จนกว่าฮามาสนั้นจะหมดอำนาจหลังแถลงการเสร็จสิ้นลงเหล่าประชาชนชาวอิสราเอลได้ออกมาเดินประท้วงบนถนนในกรุงเทลอาวีฟเมืองหลวงของประเทศเพื่อต่อต้านคำสั่งดังกล่าวพร้อมเรียกร้องไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ให้เห็นความสำคัญของข้อตกลงจับตัวประกันเป็นอันดับแรกเพื่อให้แน่ใจว่าจะได้มีการปล่อยตัวประกันทั้งหมดกลับมาโดยทันที นอกจากนั้นโยฮาฟ กัลแลนก็เปิดแถลงข่าวนะครับซึ่งเนื้อหาการแถลงข่าวนั้นสรุปได้ว่ามีสามเหตุผลหลักที่ทำให้เขานั้นถูกปลดพ้นจากตำแหน่งหนึ่งก็คือการยืนยันให้ชาวยิวออร์โธดอกซ์สุดโต่งหรือว่ายิวฮาเรดีต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารรับใช้ชาติสองการที่เขาสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิงเพื่อแลกตัวประกันในฉนวนกาซาและจุดยืนสนับสนุนให้ตั้งคณะทำงานแสวงหาข้อเท็จจริงความล้มเหลวของกองทัพและหน่วยข่าวกรองจนนำไปสู่ฮามาสบุกสังหารหมู่เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก โยฮาฟ กัลแลนปัจจุบันนั้นอายุหกสิบห้าปีย้ำว่าการพาตัวประกันกลับบ้านเป็นพันธกรณีและเป็นพันธกิจด้านศีลธรรมของอิสราเอลและจะต้องทำอย่างเร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้ขณะที่พวกเขาเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่แม้จะต้องยอมประนีประนอมอย่างเจ็บปวดไม่มีอะไรที่จะนำมาใช้ไถ่บาปได้สำหรับการทอดทิ้งตัวประกันส่วนเรื่องของการเกณฑ์ทหารนั้นโยฮาฟ กัลแลนก็บอกว่าอิสราเอลจะต้องเผชิญกับสิ่งท้าทายซับซ้อนในอีกหลายปีข้างหน้าคุณต้องมีการร่วมกันในการปกป้องภารกิจของประเทศและจะต้องไม่ยอมให้สภาอิสราเอลผ่านกฎหมายเลือกปฏิบัติละเว้นการเกณฑ์ชาวฮิวฮาราตีที่รัฐบาลผสมกำลังพยายามผลักดันอยู่อิสราเอลนั้นเคยละเว้นให้ชุมชนออร์โธดอกซ์สุดโต่งไม่ต้องเกณฑ์ทหารด้วยเหตุผลประวัติศาสตร์กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินให้ยกเลิกเมื่อเดือนมิถุนายนนักสังเกตการระบุว่าการปลดโยฮัฟ กัลแลนเกิดขึ้นในขณะที่นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกำลังถูกกดดันจากนักการเมืองขวาจัดให้ผ่านร่างกฎหมายอนุญาตให้พลเมืองฮาเรดีไม่ต้องเป็นทหารนอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรียกร้องรัฐบาลสอบสวนเหตุสังหารหมู่เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมยืนยันว่ามีความจำเป็นที่จะต้องแสวงหาข้อเท็จจริงและถอดบทเรียนทั้งด้านการทหารการเมืองและความมั่นคงเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้อิสราเอลพร้อมรับกับความท้าทายในอนาคตนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ